สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะครับ มาเจอกันอีกแล้วในฟิสิกส์ม.ต้นเล่มสอง นะครับ เปิดไปหน้าที่เท่าไหร่แล้ว เปิดมาหน้าที่สิบสามครับ หน้าสิบสาม ชื่อเรื่องว่าการเอากราฟ วี ที มาช่วยคิดแทนสี่สูตรฟิสิกส์นะครับ อ่ะ มาดูต่อทำเยอะๆจะได้ชิน กราฟ วี ที คือกราฟที่บอกความเร็วกับเวลา โดยมีความเร่งคือ slope นะครับ อย่าลืมนะ ความเร่งคือ slope ครับ หรือความชันของกราฟ มีสูตรว่า delta y ส่วน delta x หรือ y ลบ y หาร x ลบ x อ่ะไปดูแล้วกันนะครับ รถยนต์คันหนึ่งความเร็วต้น สามสิบ อ่ะเริ่มต้นสตาร์ทที่ สามสิบ นี่ เมตรต่อวินาที เอาใส่หน่วยหน่อยนี้เมตรต่อวิ วิอันนี้หน่วยเป็นวิ นะครับ และมีความเร่งลบ หนึ่งจุดห้า จงหาความเร็วเมื่อผ่านไป สิบ วิครับ ลูกเห็นไหมว่าความเร่งมันลดลงอ่ะ ถ้าความเร่งมันลด เอ้ย โทษที ความเร่งมันติดลบอ่ะ ถ้าความเร่งติดลบไปว่ามันต้องวิ่งเป็นยังไงครับ วิ่งช้าลงครับ ต้องกราฟต้องเป็นอย่างนี้ครับ จู้ อย่างนี้ฮะ แก้ใหม่ เอา สามสิบ มาไว้บนแล้วกัน นะครับ เพราะว่าความเร่งมันติดลบแปลว่ามันต้องวิ่งช้าลง โอเคไหมครับ โจทย์บอกว่าจงหาความเร็วเมื่อผ่านไป สิบ วิครับ นี่ตรงนี้ สิบ วิ โจทย์ถามว่าตำแหน่งนี้ความเร็วเท่าไหร่ นี่ตรงเนี้ยความเร็วเท่าไหร่ โอเคไหมครับ เอาละ ตอนนี้เรารู้ว่าความเร่ง หนึ่งจุดห้า นะครับ ความเร่ง หนึ่งจุดห้า ก็คือเรารู้ slope ไง ความชัน หนึ่งจุดห้า ติดลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ เอาละ เวลาหาความชันเนี่ย มันจะใช้สูตร y ลบ y หาร x ลบ x จากคู่ลำดับจำได้ไหม นะครับ คู่ลำดับตรงนี้คือ x ศูนย์ y สามสิบ คู่ลำดับตรงนี้คือ x สิบ y ก็คือ v โอเคไหมครับ slope ว่าไงจำได้ไหม slope หรือ slope ว่าไง y ลบ y หาร x ลบ x ครับ y ลบ y ก็คือ สามสิบ ลบ v หาร x ลบ x คือ ศูนย์ ลบ สิบ ต้องได้ความชัน ก็ต้องได้ความเร่ง ความเร่งคือลบ หนึ่งจุดห้า เพราะว่า slope มันคือความเร่งไง อย่าลืมถ้าเป็นกราฟ วี ที slope คือความเร่งนะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างครับ เอาลบสิบไปคูณลบ หนึ่งจุดห้า ได้ สิบห้า ฝั่งนี้ได้ สามสิบ ลบ v V เดียวก็สิบห้าเลยครับง่ายๆเมตรต่อวินาที บางคนบอกพี่แป๊กแล้วถ้าใช้สูตรอ่ะ ถ้าสูตรปกติอ่ะพี่แป๊ก ก็ไม่ยากครับคุณน้อง คุณน้องมีข้อมูลอะไรครับตอนนี้คุณน้อง น้องมีข้อมูลอะไรบ้างครับ คุณน้องมีความเร็วต้นคือ u คุณน้องมีความเร่งคือ a ลบ หนึ่งจุดห้า คุณน้องมีเวลาคือสิบ คุณน้องหาอะไร หาค่า v คุณน้องก็ยกสูตรสิครับ v เท่ากับ u บวก at โอเคไหมครับ v เท่ากับ u บวก at แล้วไงต่อครับ แทนค่าสิครับ u ทำไมอ่ะ u คือสามสิบ a คือลบ หนึ่งจุดห้า t คือสิบ คิดเลขออกมา ได้สามสิบลบ หนึ่งจุดห้าลบสิบได้สิบห้าเหมือนกันครับ ผมบอกทำไมเหมือนกันเลยพี่แป๊กอ่ามันคิดได้สองแบบนะครับ โอเคนะอันนี้อาจจะเป็นความรู้ที่แบบ advance หน่อยแต่ว่าข้อสอบวมวมันชอบออกนะเว้ย <laughs> นะครับ โดยเฉพาะกราฟ วี ที นี่ออกบ่อยมากเลยนะครับให้หาความเร่งจากความชันเนี่ยให้ให้จุดสองจุดแล้วหาความความเร่งเนี่ยนะครับ ต่อมาครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่ข้อที่สี่ วัตถุเคลื่อนที่ ด้วยความเร่งคงที่ครับ เขียนกราฟ วี ที หน่อย กราฟ วี ที เมตรต่อวิ เมื่อผ่านจุดจับเวลามีอัตราเร็วสี่เมตร เมื่อผ่านไปห้าวินาทีปรากฏว่าวัตถุดังกล่าวอยู่ห่างจากจุดจับเวลาสามสิบห้าเมตร จงหาความเร่งครับ อ่าเริ่มต้นเนี่ย อัตราเร็วสี่ อัตราเร็วสี่ วิ่งไปเรื่อยๆครับคุณพี่ ผ่านไปห้าวิ ชืบ ผ่านไปห้าวิ หาวิตรงนี้นี่ห้าวิอันนี้ศูนย์วิ ความเร็วเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่าตรงนี้คือ v นี่ความเร็วปลายนี่ความเร็วต้นโอเคไหม ผ่านไปห้าวิเนี่ย ปรากฏว่าวัตถุห่างจากจุดจับเวลาสามสิบห้าเมตรโอ้โห นะครับขีดเส้นใต้คำว่าห่างจากจุดจับเวลาสามสิบห้าเมตรหน่อยนี่คือระยะทางครับ จำอีกแล้วครับท่านแต่มันมีประโยชน์ในระยะยาวนะตอนนี้หลายๆคนจะรู้สึกว่าพี่แป๊กทำไมไม่ใช้สูตรธรรมดาคิดเลขคิดง่ายไม่เห็นจะยากเลยแทนค่าสูตรปกติ ไอ้นั่นน่ะไม่พูดถึงแล้วนะครับแต่ที่ครูแป๊กจะต้องสอนวิธีนี้ด้วยเพราะพอโจทย์มันยากเนี่ย การใช้กราฟจะดีกว่าเดี๋ยวไปเจอในอนาคตใจเย็นๆนะครับไม่ต้องแคบเดี๋ยวได้ใช้เดี๋ยวจะรู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงในระยะยาวนะครับ เขาบอกว่าห่างจากจุดจับเวลาสามสิบห้าเมตรนี่คือระยะทางครับ เขียนหน่อยครับว่าใน กราฟ วี ที ในกราฟ V กับ T เนี่ยนะ ระยะทาง ระยะทาง คือ นี่ คือ พื้นที่ อ้าวตกคำว่าที่ฮะ พื้นที่ ใต้กราฟจากคุณน้อง อ๋อตอนนี้เรามีสองความรู้นะครับ ความเร่งคือความชัน ระยะทางคือพื้นที่ ข้อนี้เขาบอกว่าระยะทางสามสิบห้าเขาบอกพื้นที่สามสิบห้าครับ นี่ฮะอยากจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้สามสิบห้า นี่จำไว้เป็นความรู้นะครับ โคตรสำคัญนะครับ บางคนบอกแทนค่าสูตรก็ง่ายนิดเดียวไปแบ็กอะไรนั้นรู้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราต้องรู้เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้เวลาโจทย์มันยากนะครับ อ่ะ อ่ะไปคำนวณครับไปคำนวณจากคำว่า พื้นที่คือระยะทางก่อน พื้นที่ที่ได้เนี่ยคือระยะทางของกราฟ วี ที นะครับ เอ่อโทษที พื้นที่ของกราฟ วี ที คือระยะทางที่ได้อันนี้เป็นกฎเป็นกฎที่ต้องทราบคล้ายๆว่าความเร่งคือความชันอ่ะคล้ายๆกันนะครับมีสองกฎไงพูดง่ายๆมีสองกฎ กฎของความชันได้ความเร่งพื้นที่ใต้กราฟคือระยะทางทีนี้ลูกหาพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางอะไรคางหมูถูกไหม สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูว่าไง เศษอะไร เศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกคู่ขนานครับ ขนาดแรกเนี่ยสี่ อีกขนาดหนึ่งสูงสูง v ฮะสูงสี่กับสูง v นะครับแล้วก็คูณ ระยะห่างของเส้นขนานก็คือห้า ก็คือสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูอะ เศษหนึ่งสองคูณผลบวกคู่ขนานคูณสูง ก้อนนี้ต้องมีค่าเท่ากับสามอะไร สามห้าครับ เพราะว่าก้อนนี้คือพื้นที่พื้นที่คือระยะทาง นะครับที่เหลือคิดเลขครับ ตรงนี้สี่บวก v เอาห้าไปหารสามห้าได้เจ็ดเอาสองไปคูณได้สิบสี่ เพราะฉะนั้น v เดียวเป็นสิบ อ่าแสดงว่าความเร็วปลายคือสิบครับ ความเร็วปลายคือสิบตรงนี้คือสิบ นะครับตรงนี้คือเลขสิบ เนี่ย ตรงนี้คือเลขสิบ รู้เลยว่าความเร็วปลายเท่ากับสิบ แต่โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามความเร่งครับ ความเร่งคืออะไรจำได้ไหม ความเร่ง ความเร่งคือ slope ของกราฟ วี ที ครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกจะหาความเร่ง ก็คือการหา slope ครับ delta y ส่วน delta x ฮะอ่า เวลาจะหา slope ต้องมองเป็นคู่ลำดับครับ จุดตรงนี้ชื่อว่าอะไร x ศูนย์ y สี่ โอเคไหม ส่วนจุดตรงนี้ชื่อว่าอะไร x ห้า y สิบ โอเคไหม slope คือ y ลบ y หาร x ลบ x ครับเอาตัวนี้เอาบวกเอาบนตั้งนะเอาบนตั้งลบล่างนะครับ y ลบ y คือสิบลบสิบลบสี่ x ลบ x คือห้าลบศูนย์ นะครับคิดเลขมาได้ หนึ่งจุดสอง ครับตอบ นะครับนี่คือ คำนวณโดยใช้กราฟ วี ที ได้ความรู้ใหม่ว่าอะไรพื้นที่ใต้กราฟคือระยะทาง นะครับความรู้เดิมคืออะไรความชันคือความเร่ง ความชันหาจากอะไรเดลต้า y เดลต้า x ซึ่งจะหาเดลต้า y เดลต้า x ต้องมีจุดสองจุด โอเคไหมครับทีนี้ไปดูสูตรปกติครับ สูตรปกติ สูตรปกติครับ สูตรปกติว่าไง ลูกรู้อะไรตอนนี้ ผ่านจุดจับเวลาความเร็วสี่ รู้อยู่ รู้ว่าอยู่เป็นสี่ ผ่านไปห้าวิ รู้ว่า t เป็นห้า วัตถุมีระยะทางสามสิบห้ารู้ s สามสิบห้า หา a ฮะ หา a นั่งนึกสูตรอะไรสูตรอะไรวะอ๋อ s กับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองแหละ ใช่ไหม แทนค่าแหละอยู่ทำไมแหละ s คืออะไรแหละ s คือสามสิบห้าแหละ u คือสี่แหละ t คือห้า บวก เศษหนึ่งส่วนสอง a t คือห้ากำลังสองเป็น ยี่สิบห้า โอเคไหมอ่ะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบไปลบสามห้า ไปลบสามห้าเหลือสิบห้าเอาสองไปคูณเป็นสามสิบ ตรงนี้ยี่สิบห้า a นะครับ ได้ A เท่ากับ สามสิบ ส่วน ยี่สิบห้า ตัดเลขได้ หนึ่งจุดสอง เหมือนกัน บางคนบอกพี่แบ๊กใช้สูตรง่ายจะตายหา ใช่ครับ <laughs> แต่เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับ อ่า โอเคครับ เขียนก่อนจบคลิป ห้า ครับ คลิปหน้า โอ้ ทำเสียงน่ากลัว มาเจอกันว่าวิธีนี้มันเจ๋งยังไงฮะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าไอ้น้อง และไอ้น้องจะเข้าใจว่าทำไมพี่ต้องสอนวิธีนี้ ฮ่าฮ่า บ๊ายบาย